สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวปาจรีวัฒนวรเศรษฐ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวอาภาพรหงทองค่ะ
ดิฉันนางสาวภรดา ขันสันเทียค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ผลกระทบวิกฤตเศรษฐกิจกรีซต่อเศรษฐกิจไทยนะคะ หลายคนคงรู้จักประเทศกรีซในด้านการเป็นต้นแบบของกีฬาโอลิมปิก และเป็นประเทศมหาอำนาจที่มีเศรษฐกิจแล้วก็อารยธรรมรุ่งเรืองที่สุดเมื่อ สามพัน ปีก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยทำไมกรีซถึงได้ตกต่ำแล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางของปัญหาวิกฤตนี้เนี่ยเราจะมาสรุปกันได้ดังนี้ค่ะ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองผ่านไปไม่นานนะคะ กลุ่มการค้าเหล็กและก็ถ่านหินของยุโรปเนี่ยก็ได้เริ่มต่อก่อตัวขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะรวมประเทศในยุโรปเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียว ทั้งทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านการเมืองค่ะ เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยไม่อยากเห็นสงครามโลกเนี่ยเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เนื่องจาก สาเหตุของสงครามโลกเนี่ยมีสาเหตุการปะทุมาจากทวีปยุโรปทั้งสิ้นนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยกลุ่มประเทศสมาชิกเนี่ยเริ่มขยายเป้าหมาย เพื่อป้องกันไม่ให้โดยเรื่องการป้องกันไม่ให้เกิดสงครามโลกเนี่ยค่อยๆหมดความสำคัญลงไป ผู้นำในประเทศสมาชิกเนี่ยเริ่มเพ่งความสนใจไปที่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และคิดว่าการค้าเนี่ยจะค้าขายได้ง่ายขึ้นเมื่อมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจค่ะ โดยถ้าเกิดการรวมทวีปยุโรปเป็นหนึ่งเดียวหรือวันยุโรปเนี่ยการรวมกันเนี่ยก็จะดีขึ้น กรีซเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป ซึ่งการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปเนี่ยหมายถึงประเทศทั้งสมาชิกทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศเนี่ยจะต้องมีข้อตกลงร่วมกันในด้านทางเศรษฐกิจ เพื่อให้เกิดเป็นตลาดเดียว เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในสมาชิกโดยรวม และถือเป็นการยกเลิกพรมแดนทางเศรษฐกิจ รวมไปถึงจะมีการเคลื่อนย้ายแรงงาน เคลื่อนย้ายทุน แล้วก็การศึกษาค่ะ ที่น่าสนใจของประเทศสมาชิกใน อี ยู ก็คือการใช้เงินสกุลยูโรร่วมกันค่ะ ซึ่งนั่นหมายถึงสหภาพยุโรปเนี่ยจะเป็นผู้กำหนดอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเอง แต่ว่ารัฐบาลของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะยัง ควบคุม ในด้านนโยบายการคลังได้ค่ะ ทั้งในด้านการจ่ายภาษีแล้วก็การจ่ายงบประมาณของรัฐค่ะ ซึ่งนโยบายการเงินในด้านของอัตราแลกเปลี่ยนและอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสหภาพยุโรปเนี่ยจะเป็นผู้กำหนด ในการใช้เงินสกุลยูโรร่วมกันทำให้สกุลเงินยูโรที่สามารถเนี่ยมาถ่วงอำนาจของเงินเหรียญสหรัฐได้ โดยประเทศสมาชิกใหม่ที่จะเข้าร่วมยูโรโซนเนี่ยจะต้องเป็นไปตามสนธิสัญญาว่าด้วยการจัดตั้งสหภาพยุโรป ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขดังนี้ก็คือ หนึ่ง สามารถรักษาเสถียรภาพราคา สอง มีระบบการคลังสาธารณะที่ยั่งยืน คือสามารถขาดดุลงบประมาณได้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และเป็นหนี้สาธารณะได้ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะ สาม ก็คือมีการคงระดับอัตราแลกเปลี่ยนอย่างมีเสถียรภาพ และกำหนดอัตราดอกเบี้ยระยะยาวที่ใกล้เคียงกัน จะเห็นได้ว่าเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยนะคะ จะได้จะสามารถทำการสกรีนประเทศที่ไม่มีความพร้อมที่จะใช้เงินสกุลยูโรออกไป เพื่อให้แน่ใจว่าการใช้เงินสกุลเดียวร่วมกันเนี่ยจะไม่เกิดปัญหาขึ้นภายหลัง เนื่องจากการที่จะใช้เงินสกุลยูโรร่วมกันเนี่ยประเทศจะต้องมีความพร้อมทางเศรษฐกิจและมีนโยบายที่ใกล้เคียงกัน แต่นี่เนี่ยเป็นเพียงแค่สมมติฐานเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ความจริงเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น และกรีซเนี่ยก็ยังเป็นจุดอ่อนของสหภาพยุโรป เนื่องมาจากปัญหาการขาดดุลงบประมาณมาโดยตลอด เริ่มจากการลงทุนจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี สองพันสี่ และมีการใช้จ่ายของรัฐเกินตัวไม่สามารถจัดเก็บภาษีได้เข้าเป้าค่ะ เมื่อเทียบกับงบประมาณที่จ่ายออกไปในโครงการต่างๆอย่างเกินตัว ทำให้หนี้ของภาครัฐกรีซเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ค่ะวิกฤตเศรษฐกิจของกรีซเนี่ยแม้ว่าจะมีความพยายามในการกำหนดมาตรการต่างๆออกมาใช้เพื่อแก้ปัญหา แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงแค่ยาบรรเทาอาการเท่านั้น เพราะว่าปัญหานี้เนี่ยยังคงกัดกร่อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนแล้วก็กัดกร่อนบั่นทอนความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของยุโรปค่ะ ที่สำคัญเนี่ยยังสร้างความผันผวนให้ตลาดเงินตลาดทุนทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของโลกเนี่ยชะลอตัว โดยวิกฤตของกรีซเนี่ยเกิดจากปัจจัยซับซ้อนหลายประการ ซึ่งสามารถอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือปล่อยให้เกิดภาวะเพลิดเพลินกับการใช้เงินที่ไม่ได้มีอยู่ในมือ คือมีการปล่อยสินเชื่อง่ายๆให้กู้ง่ายยืมง่าย ส่วนภาคราชการเนี่ยก็ใช้เงินลงไปทุ่มกับสิ่งที่ได้ผลตอบแทนไม่คุ้มค่า เช่นไปเพิ่มเงินเดือนข้าราชการ เกินปริมาณงานที่รับผิดชอบอยู่ ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยเป็นเกิดภาวะการค้าระหว่างประเทศที่ไม่สมดุล ฟองสบู่แตกในวงการอสังหาริมทรัพย์ และการเติบโตของเศรษฐกิจโลกเนี่ยชะลอตัว เมื่อรัฐเนี่ยนำเงินไปช่วยหรือไปอุ้มกิจการธนาคารที่ประสบปัญหาเนี่ยก็เท่ากับไปแบกรับหนี้สินของภาคเอกชนด้วย ยิ่งเมื่อฟองสบู่แตกเนี่ยก็ทำให้เกิดหนี้สินติดพันจนนักลงทุนเนี่ยวุ่นวายไปทั่วโลกค่ะ เมื่อเกิดหนี้สินมหาศาลเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือกรีซเนี่ยจะถูกลดระดับความสามารถในการชำระหนี้ เมื่อถูกลดระดับแล้วเนี่ยนักลงทุนก็จะพากันแตกตื่นแห่กันถอนเงิน แล้วก็ทำให้กิจการในประเทศเนี่ยอาจต้องถูกปิดกิจการลงทำให้เกิดการว่างงานจนกลายเป็นวิกฤตที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับวิกฤตเศรษฐกิจของกรีซโดยรวมแล้วนะคะ สามารถสรุปสาเหตุที่สำคัญได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การดำเนินนโยบายรัฐสวัสดิการและนโยบายประชานิยมนะคะ เพื่อการแข่งขันทางการเมืองเนี่ยทำให้หลายประเทศเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายที่มากเกินกว่าความจำเป็นนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญกับขีดความสามารถที่จะเพิ่มของการแข่งขันและประสิทธิภาพของการผลิตของประเทศค่ะสอง รัฐบาลเนี่ยจัดเก็บรายได้ลดลง ซึ่งเป็นผลมาจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัว และการเข้าเป็นสมาชิกยูโรโซนเนี่ยทำให้การจัดเก็บภาษีศุลกากรระหว่างกันเนี่ยลดลง ในขณะที่การปรับขึ้นภาษีเนี่ยก็ได้รับการต่อต้านจากประชาชนค่ะ สาม การใช้เงินสกุลยูโรร่วม ได้สร้างข้อจำกัดให้กับการดำเนินนโยบายของอัตราการแลกเปลี่ยน โดยเฉพาะในประเทศยุโรปที่มีฐานะและเศรษฐกิจที่อ่อนแอกว่า สี่ ความพยายามในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกยูโรโซนของบางประเทศ เพื่อให้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินกู้ต้นทุนต่ำ โดยเฉพาะการลงทุนในโครงการที่ไม่ได้ก่อให้เกิดมูลค่าในอนาคต ห้า การขาดความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎบังคับของยูโรโซนทำให้ปัญหาทางการคลังของประเทศกรีกเนี่ยอยู่ในภาวะเรื้อรัง หก วิกฤตซัพพลายส่งผลให้เศรษฐกิจทั่วโลกรวมถึงยุโรปเนี่ยลดลงต่อเนื่องทำให้รายได้ภาษีของกรีกเนี่ยลดลงมาก จึงจำเป็นต้องก่อหนี้เพื่อนำมากระตุ้นใช้เศรษฐกิจ อีกทั้งเกิดปัญหาฟองสบู่แตกในภาคอสังหาริมทรัพย์ทำให้มีหนี้เสียจำนวนมากที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องให้ความช่วยเหลือ จนเป็นเหตุให้สถาบันจัดอันดับเนี่ยประกาศลดความน่าเชื่อถือของแต่ละประเทศลดลงโดยเฉพาะประเทศในกลุ่ม บริกส์ค่ะ
ทวีปยุโรปเป็นพื้นที่เศรษฐกิจขนาดใหญ่ การส่งออกของประเทศไทยจะถูกผลกระทบทั้งทางด้านการผลิต รายได้ และการมีงานทำ ภาครัฐจึงควรเตรียมเข้ามาดูแลเพื่อให้ธุรกิจส่งออกสามารถปรับตัวได้ ธนาคารพาณิชย์ในยุโรปจะลดการปล่อยกู้ให้กับธนาคารพาณิชย์และลูกค้าในต่างประเทศ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องของภาคธุรกิจของไทย โดยเฉพาะ สินเชื่อการค้า และสภาพคล่องของนักลงทุนไทยในต่างประเทศ ผลกระทบต่อสภาพคล่องใน ประเทศจากการไหลออกของเงินทุนจากต่างประเทศที่จะสร้างความผันผวนให้กับตลาดเงินในประเทศ โดยเฉพาะอัตราแลกเปลี่ยน รัฐบาลควรดูแลสภาพคล่องทั้งเงินดอลลาร์และเงินบาทไทย ดูแลการกระจายสภาพคล่องในระบบธนาคารให้ถึงมือธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เน้นการใช้กลไกราคามากกว่าการกระจายสินเชื่อ การกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเน้นนโยบายการเงินและการคลัง อาจมีความจำเป็นเพื่อประคองเศรษฐกิจไม่ให้ชะลอตัวหรือหดตัวมากเกินไป แต่การกระตุ้นต้องอยู่ภายใต้การรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจและวินัยทางด้านการเงิน แนวทางในการเตรียมรับมือกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะ รัฐบาลควรเร่งเบิกจ่ายงบประมาณและดำเนินการลงทุนให้เป็นไปตามแผน โดยเฉพาะแผนการลงทุนโครงการโครงสร้างพื้นฐานจำนวน สองล้านล้านบาท รัฐบาลควรติดตามดูแลช่วยเหลือผู้ประกอบการในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งอาจส่งผลซึ่งอาจส่งความช่วยเหลือผ่าน Exim Bank หรือธนาคารสถาบันการเงินของรัฐ ธนาคารแห่งประเทศไทยควรดูแลสภาพคล่องและอัตราแลกเปลี่ยนที่มีแนวโน้มผันผวนมากขึ้น สถาบันการเงินควรเตรียมความพร้อมเรื่องสภาพคล่องและฐานะ เงินกองทุน ระวังความเสี่ยงจาก Counterparty Risk และระมัดระวังในการชำระเงินหรือการให้วงเงินลูกค้าส่งออกหรือนำเข้าที่มีธุรกิจกับยุโรป ผู้ส่งออกควรกระจายความเสี่ยง โดยพยายามเพิ่มความหลากหลายของตลาดส่งออก และมุ่งไปที่ตลาดที่มีศักยภาพ เช่น ตลาดทางด้านเออาเซียน ตะวันออกกลาง ละตินอเมริกา และออสเตรเลีย ค่ะ ต่อมาก็มาดูทางออกของวิกฤตเศรษฐกิจกรีซนะคะ แม้ว่าผลกระทบจากปัญหาหนี้สาธารณะของกรีซจะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยอยู่ในวงจำกัด แต่ภาครัฐก็ควรติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อเฝ้าระวังหากปัญหาลุกลามไปสู่สภาพสหภาพยุโรป ซึ่งอาจส่งผลในวงกว้างได้ ในระยะสั้น ภาครัฐควรติดตามดูแลความผันผวนของค่าเงินและเงินทุนที่เคลื่อนย้ายอย่างใกล้ชิด โดยอาจใช้กลไกการติดตามและรายงานผลของคณะทำงาน Emergency Economic Resolution Committee สอง ธนาคารแห่งประเทศไทยควรดูแลเสถียรภาพของค่าเงินให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ในระยะยาวถึงระยะ ในระยะปานกลางถึงระยะยาวนะคะ ภาครัฐควรเร่งพัฒนาอุปสงค์ภายในประเทศ โดยเร่งเบิกจ่ายงบประมาณไทยเข้มแข็ง รวมทั้งกระจายตลาดส่งออกไปยังประเทศต่างๆ สอง ประเทศไทยควรประสานความร่วมมือในภูมิภาคให้สอดคล้องดูแลความเสี่ยงเนื่องจากความผันผวนของเงินทุนเคลื่อนย้าย ผ่านศูนย์กลางเฝ้าระวังสถานการณ์เศรษฐกิจของอาเซียนบวกสาม และจัดตั้งทุนสำรองระหว่างประเทศร่วมกัน เพื่อให้ประเทศในสมาชิกอาเซียนบวกสามสามารถกู้เงินทุนสำรองระหว่างประเทศใช้ได้เมื่อจำเป็น ภาคเอกชนสามารถเตรียมความพร้อมด้วยตัวเองได้ เช่น การใช้เครื่องมือทางการเงินในการบริหารความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน และการกระจายตลาดออกสู่ภูมิภาคอื่นๆ เช่น ในเอ่อนอกเหนือจากภูมิภาคยุโรปค่ะ
ค่ะสำหรับบทวิเคราะห์และข้อเสนอแนะนะคะ ระบบรัฐสวัสดิการที่มากเกินไปของกรีกนะคะ อาจทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี้ยเป็นไปได้ยากเนื่องจากสัดส่วนค่าใช้จ่ายทางสังคมของรัฐบาลค่อนข้างสูงทำให้ระบบการคลังของภาครัฐขาดความยืดหยุ่นในการตอบสนองกับวิกฤต นอกจากนี้การที่ประชาชนนะคะเคยชินกับการได้รับความช่วยเหลือจากรัฐ อาจทำให้เกิดความพร้อมในการรับกับวิกฤตที่จะเกิดขึ้นค่ะ จากสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจกรีกนะคะ ถือเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับประเทศไทย เกี่ยวกับระบบรัฐสวัสดิการของประเทศ ว่าประเทศไทยเนี่ยควรออกแบบระบบสวัสดิการของประเทศไทยในอนาคตนะอย่างไร จึงจะมีการตอบสนองความต้องการทางสังคมของประชาชนได้โดยไม่ก่อให้เกิดวิกฤตหนี้สาธารณะเหมือนกับประเทศยูโรโซนค่ะ เนื่องจากปัจจุบันแนวโน้มการเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุของประเทศไทยนั้นทำให้มีสัดส่วนประชากรวัยสูงอายุต่อประชากรในวัยแรงงานเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้รัฐบาลเนี่ยต้องจัดสรรหางบประมาณมาดูแลผู้สูงอายุค่ะ ในฐานะที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาการพัฒนาระบบสวัสดิการของประเทศเนี่ยอาจต้องเผชิญกับปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาระบบ สวัสดิการให้มีคุณภาพและทั่วถึง โดยไม่บั่นทอนความสามารถในการแข่งขัน เพราะการจัดสรรงบประมาณสำหรับสวัสดิการที่สูงทำให้รัฐบาลเนี้ยต้องเก็บภาษีเพิ่มมากขึ้น จะส่งผลทำให้ความสามารถในการแข่งขันลดลง และรัฐบาลเนี้ยจะแสวงหารายได้จากแหล่งใดมาเพื่อจัดสรรสวัสสวัสดิการให้แก่ประชาชนซึ่งมีความต้องการที่มากขึ้น และช่องทางการสร้างรายได้ของรัฐบาลนี้มีแนวโน้มลดลง อันเนื่องมาจากการเปิดเสรี ซึ่งทำให้อัตราภาษีศุลกากรเนี่ยเป็นศูนย์ และรัฐบาลยังมีนโยบายการลดภาษีนิติบุคคล เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ อย่างสุดท้ายก็คือทำอย่างไรที่ระบบสวัสดิการของประเทศนี้จะมีความยั่งยืน และมีความยืดหยุ่นในยามที่ต้องเผชิญกับวิกฤตปัญหาเศรษฐกิจ โดยที่ระบบนี้ยังสาสามารถดำเนินต่อไปได้ แม้รัฐบาลนี้จะมีปัญหาวิกฤตงบประมาณ เพราะประเทศไทยจะไม่เดินซ้ำรอยของประเทศสมาชิกยูโรที่กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ระบบสวัสดิการเนี้ยเป็นรัฐสวัสดิการโดยไม่พึ่งพางบประมาณของแผ่นดินส่วนใหญ่ ระบบสวัสดิการควรพัฒนาไปสู่ลักษณะการประกันมากขึ้น และการสงเคราะห์น้อยลง โดยประชาชนมีมีส่วนร่วมในการจ่ายมากขึ้นแทนที่จะใช้เงินจากงบประมาณแผ่นดินเพียงอย่างเดียว ในท่ามกลางความขัดแย้งของการเมือง การคือการมีพื้นฐานมาจากความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ประเทศต้องมีการออกแบบระบบสวัสดิการใหม่ เพื่อการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และรองรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการที่ประเทศกำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และความผันผวนของเศรษฐกิจโลก แต่อย่างไรก็ตามการออกแบบสวัสดิการต้องเป็นไปอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้เดินตามความผิดพลาดของสมาชิกกลุ่มยูโรโซนค่ะสำหรับวันนี้กลุ่มของดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ